คุณผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ค่ะของ World Watcher จับตาประเด็นโลก ยังคงอยู่กับปอมชาริดาพรหมโยธีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ เราจะมาติดตามสถานการณ์นะคะ เรื่องของการประท้วงในจีนค่ะทำไมมันถึงมีความสำคัญนะคะ คือต้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ค่อยเกิดบ่อยนักในประเทศจีน แต่ครั้งนี้ประชาชนคงจะแบบทนไม่ไหวจริงๆนะคะ เพราะว่าเจอทั้งล็อกดาวน์เรื่องโควิดกันไปนะคะแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจใหญ่อันดับ2ของโลกเนี่ยก็คือจีนเนี่ยค่ะมีภาวะถดถอยลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเจาะกันนะคะคุณผู้ชมคะมันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ มันมีความท้าทายยังไงสำหรับประชาชนชาวจีนแล้วก็รัฐบาลจีนนะคะแล้วก็ทั่วโลกต่างจับตาค่ะ การประท้วงในจีนนะคะพูดง่ายว่าตอนนี้แผ่ขยายเป็นวงกว้างจากเซี่ยงไฮ้ไปยังปักกิ่ง จากความไม่พอใจนะคะต่อการปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งปกติเนี่ยก็จะไม่ค่อยเกิดการประท้วงแบบนี้บ่อยนักนะคะ การประท้วงครั้งนี้ค่ะปะทุจากความโกรธแค้นต่อนโยบายการควบคุมโควิดให้เป็นศูนย์หรือว่า Zero COVID Policy ของจีนนั่นเองค่ะ ท่ามกลางการประท้วงที่เกิดขึ้นในหลายเมืองหลักนะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ยังมีเสียงโอดครวญของประชาชนด้วยนะคะที่ต้องการประชาธิปไตยแล้วก็เสรีภาพค่ะ ในหมู่ของผู้ประท้วงหลายพันคนนะคะแล้วก็ ในหลายพันคนนี้คือเป็นร้อยๆคนเนี่ยค่ะเรียกร้องให้ปลดประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหรือว่าให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยลาออกนะคะโดยผู้นี้เนี่ยทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเขาใช้กลยุทธ์ในช่วงเกือบ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยกับการตรวจเช็คทดสอบหาไวรัสล็อกดาวน์แบบเข้มงวดบังคับให้มีการกักตัวแล้วก็ติดตามเฝ้าระวังด้วยวิธีดิจิทัลนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยกลายเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจแล้วก็บ่อนทำลายประชาชนค่ะ เหตุผลข้างต้นก็น่าจะเพียงพอนะคะสำหรับการลุกฮือของประชาชนชาวจีนแต่อะไรล่ะคะที่เป็นชนวนหลักที่ทำให้ประชาชนเหล่านั้นนี่ทนไม่ไหวแล้วก็ต้องออกมาเรียกร้องทั่วประเทศเช่นนี้ค่ะ ย้อนกันไปค่ะเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว 24 พฤศจิกายนค่ะที่เมืองอูรุมชี เมืองอูรุมชีเนี่ยเป็นเมืองหลวงของมณฑลซินเจียงซึ่งอยู่ทางตะวันตกนะคะตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุไฟไหม้แล้วก็ฆ่าชีวิตผู้คนอย่างน้อยเนี่ย10 รายบาดเจ็บนี่9 คนในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะอันนี้ก็เลยนำมาสู่ความโกรธแค้นของประชาชนหลังจากที่มีคลิปของเหตุการณ์เผยแพร่ออกมาให้เห็นความช่วยเหลือของนักดับเพลิงที่ล่าช้าเนื่องจากมัวแต่แบบกังวลเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์ต้องดำเนินการตามมาตรการล็อกดาวน์เมืองนี้นี่นะคะเขาถูกล็อกดาวน์มาแล้วเนี่ยมากกว่า100 วันโดยผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ไม่สามารถออกจากเมืองได้แล้วก็ต้องอยู่ที่บ้านตลอดค่ะ ในคลิปวิดีโอนะคะก็แสดงให้เห็นการเดินขบวนของผู้ที่อยู่อาศัยที่เมืองอูรุมชี เดินทางไปยังอาคารที่ทำการของรัฐบาล แล้วก็ร้องให้ยุติการล็อกดาวน์ในวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน เช้าวันต่อมาค่ะ รัฐบาลท้องถิ่นก็กล่าวว่าจะลดระดับล็อกดาวน์แบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ไม่ได้ระบุเวลาชัดเจนค่ะ ซึ่งนั่นนะคะก็ไม่ได้ทำให้ความโกรธแค้นของประชาชนนั้นคลายลง แล้วก็การประท้วงเนี่ยก็แผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ ไม่ใช่แค่ที่ในซินเจียงเท่านั้นนะคะ แต่ก็มีการออกมาประท้วงของเหล่าชาวเมือง ในเมืองต่างๆ รวมถึงนักศึกษามหาวิทยาลัยทั่วประเทศจีนก็เต็มพื้นที่ถนนหลายสายในจีนค่ะ ทีนี้ต้องมาดูนะคะว่าการประท้วงนั้นเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง โดยการรวบรวมโดยสำนักข่าว CNN นะคะก็ชี้ให้เห็นว่ามีการประท้วงเนี่ยเกิดขึ้นใน 16 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งก็รวมถึงเมืองใหญ่ที่สุด 2 เมืองของจีน นั่นก็คือกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจีน แล้วก็นครเซี่ยงไฮ้นะคะ ซึ่งก็เป็นศูนย์กลางทางการเงินของจีนค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายนที่นครเซี่ยงไฮ้ ผู้คนหลายร้อยคนนะคะก็รวมตัวกันจุดเทียนไว้อาลัยที่ถนนอุรุมชีค่ะ ซึ่งก็ตั้งชื่อตามเมืองของมณฑลซินเจียงเนี่ยนะคะ เพื่อไว้อาลัยเหยื่อที่เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ หลายคนค่ะ ชูแผ่นกระดาษสีขาวเป็นกระดาษเปล่านะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์การประท้วงต่อต้านการเซ็นเซอร์ พร้อมกับร้องตะโกนว่าต้องการสิทธิมนุษยชน ต้องการอิสรภาพ หลายคนตะโกนเรียกร้องให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงลาออก แล้วก็ร้องเพลงนะคะ The Internationale ซึ่งเป็นเพลงประจำพรรคโดยพฤตินัยของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะ เป็นเพลงที่ร้องเพื่อให้มีการเดินขบวนประท้วงทั่วโลกมากกว่าศตวรรษแล้วค่ะ แล้วก็เพลงนี้นะคะใช้ร้องในช่วงที่มีการประท้วงเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยณจัตุรัสเทียนอันเหมินก่อนที่กองทัพทหารพร้อมอาวุธปืนนั้นจะเข้าปราบปรามในปี 2532 ค่ะ นโยบายโควิดเป็นศูนย์นี่นะคะของจีนเนี่ยก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง แล้วก็สร้างความไม่พอใจอย่างฝังรากลึกให้กับประชาชนชาวจีน โดยเฉพาะในนครเซี่ยงไฮ้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถูกปิดล็อกดาวน์ไป 2 เดือนในปีนี้ ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงอาหารการแพทย์ แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานอื่นๆได้นะคะ แล้วก็ช่วงวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ 27 พฤศจิกายนเนี่ยค่ะ การประท้วงของประชาชนก็กระจายไปยังปักกิ่ง เฉิงตู กวางเจา แล้วก็อู่ฮั่น ซึ่งในเมืองเหล่านี้นะคะก็ มีผู้ประท้วงหลายพันคนเลยนะคะ คือเขาไม่ได้แค่เรียกร้องให้ยุติมาตรการจำกัดโควิด แต่ต้องการให้มีเสรีภาพทางการเมือง ประชาชนหลายรายในพื้นที่ล็อกดาวน์ได้ทำลายพวก barrier ที่กั้นเอาไว้แล้วก็เข้ายึดถนนหนทางค่ะ ผู้ประท้วงนะคะยังได้เข้ายึดมหาวิทยาลัย ซึ่งรวมถึงมหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยชิงหวาในกรุงปักกิ่ง รวมถึงมหาวิทยาลัยด้านการสื่อสารแห่งจีนในเมืองนานกิงด้วยค่ะ แล้วก็ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะการชุมนุมประท้วงก็เกิดขึ้นทั่วโลก คือไม่ใช่แค่ที่จีนเท่านั้นนะคะ อันนี้รวมถึงการชุมนุมที่ลอนดอนแล้วก็ซิดนีย์ด้วยค่ะ ส่วนที่ฮ่องกงค่ะซึ่งมีกฎหมายความมั่นคงแห่งชาตินะคะกำหนดโดยทางการจีนเมื่อปี 2543 เนี่ยเพื่อตอนนั้นเนี่ยเพื่อหยุดการประท้วงอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อช่วงเย็นวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายนก็มีการรวมตัวของผู้ชุมนุมหลายสิบคนในย่านกลางเมืองอย่างสงบแล้วก็บางคนก็ถือกระดาษสีขาวนะคะขณะที่บางคนก็วางดอกไม้แล้วก็ถือป้ายระลึกนะคะถึงผู้ที่เสียชีวิตจากเพลิงไหม้อุรุมชีค่ะ การประท้วงนี้สำคัญยังไงคะ การประท้วงนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเกิดขึ้นน้อยครั้งในจีนซึ่งเป็นสถานที่ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนเขามีอำนาจคุมเข้มในทุกรูปแบบของการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็ที่ผ่านมามีการปราบปรามความไม่พอใจกำจัดภาคประชาสังคมแล้วก็สร้างรัฐที่มีการเฝ้าระวังด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ ระบบการเฝ้าระวังนั้นนะคะมีความเข้มงวดมากในซินเจียงซึ่งก็เป็นมณฑลที่รัฐบาลจีนเนี่ยถูกกล่าวหาว่ากักประชาชนชาวอุยกูร์แล้วก็ชนกลุ่มน้อยมากถึง2ล้านคนในค่ายกักกันโดยผู้ที่เคยถูกกักกันนะคะอ้างว่ามีการทำร้ายทั้งร่างกายแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศอย่างไรก็ตามค่ะจีนก็ออกมาปฏิเสธในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเขตดังกล่าวค่ะ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็มีสัญญาณบ่งชี้ถึงความไม่พอใจมากขึ้นนะคะของประชาชนในด้านความอดทนต่อมาตรการการกำจัดจำกัดโควิดแล้วก็เศรษฐกิจจีนเนี่ยเกือบ3ปีมีความยากลำบากแล้วก็การใช้ชีวิตของประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากการประท้วงนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นในเดือนตุลาคมโดยมีสโลแกนต่อต้านนโยบายโควิดเป็นศูนย์เขียนอยู่ตามกำแพงห้องน้ำสาธารณะแล้วก็ในหลายเมืองของจีนได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากผู้ประท้วงรายหนึ่งที่แขวนป้ายไว้ที่สะพานลอยในกรุงปักกิ่งก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นจะเข้ารับตำแหน่งเป็นสมัยที่3ค่ะ ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะจริงๆก็มีการประท้วงกลุ่มใหญ่ที่เมืองกวางเจาซึ่งประชาชนผู้อยู่อาศัยในเมืองนั้นเนี่ยออกมาท้าทายคำสั่งล็อกดาวน์เปิด barrier แล้วก็ส่งเสียงเชียร์ในถนนค่ะ ทีนี้มาดูการจัดการของจีนนะคะว่าเขาทำยังไงค่ะ คือขณะที่เกิดการประท้วงในหลายพื้นที่ของจีนแล้วก็เป็นไปอย่างสงบก็มีหลายพื้นที่นะคะที่เผชิญกับการตอบโต้รุนแรงจากทางการค่ะ ย้อนกันไปเมื่อวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายนการประท้วงที่เซี่ยงไฮ้ค่ะก็นำไปสู่การปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการจับกุมในช่วงเช้าตรู่และหลังจากนั้นก็ปล่อยตัวมาในวันอาทิตย์ซึ่งกลุ่มผู้ประท้วงเหล่านี้ก็มาเผชิญกับการตอบโต้ที่รุนแรงกว่าเดิมค่ะโดยในวิดีโอนะคะเห็นถึงความอลหม่านขณะที่ตำรวจทั้งผลักทั้งลากและก็ทุบตีผู้ประท้วงค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้ทำกำแพงมนุษย์กั้นถนนสายหลักพร้อมประกาศให้ผู้ประท้วงนั้นออกจากพื้นที่ค่ะ ทั้งนี้บรรดาวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการประท้วงนะคะจากอินเทอร์เน็ตของจีนเนี่ยก็ถูกเซ็นเซอร์แล้วก็ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะนายเอ็ดเวิร์ด วอร์เรนส์ซึ่งเป็นนักข่าวจาก BBC ถูกจับกุมที่เซี่ยงไฮ้เมื่อคืนวันอาทิตย์นะคะโดยโฆษก BBC เนี่ยเขาก็อ้างว่านักข่าวคนดังกล่าวเนี่ยถูกทุบตีเตะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะขณะที่ทำข่าวเรื่องของการประท้วงแล้วก็ตอนนี้ก็ถูกปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เมื่อวันจันทร์เนี่ยโฆษกประจำกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ได้รับทราบถึงการจับกุมนายลอเรนซ์โดยอ้างว่าเขาเนี่ยไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นนักข่าวก่อนที่จะถูกกักตัว โฆษกของ กระทรวงต่างประเทศของจีนนะคะก็ยังได้ตอบไม่ตรงคำถามด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการประท้วงที่ลุกลามแล้วก็แผ่เป็นวงกว้างสะท้อนความโกรธของประชาชนว่าประเด็นนี้เนี่ยจะทำให้มีการยกเลิกมาตรการโควิดเป็นศูนย์หรือไม่คำตอบก็คือเขาให้ในคำพูดเลยนะคะบอกว่าสิ่งที่กล่าวถึงนั้นไม่ได้สะท้อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เขายังอ้างอีกนะคะว่าการโพสต์ทางโซเชียลมีเดียที่เชื่อมโยงกับเพลิงไหม้ซินเจียงกับนโยบายโควิด เป็นจุดประสงค์ซ่อนเร้นหรือว่าใช้ภาษาอังกฤษนะคะว่า ulterior motives แล้วก็บรรดาเจ้าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตรงนั้นแหละค่ะและเมื่อถามเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกร้องให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นลาออกเขาก็ตอบว่า ไม่ทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ที่พูดถึง ในซินเจียงนะคะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ได้ประชุมกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา1วันหลังจากเหตุการณ์ประท้วงที่เกิดขึ้นในอุรุมชีโดยที่ประชุมก็ให้เจ้าหน้าที่จัดการกับข่าวลือที่แพร่สะพัดการปลุกระดมการขัดขืนที่รุนแรงต่อมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสอย่างเข้มงวดค่ะ นอกจากนี้ค่ะเมื่อวันอาทิตย์เทศบาลท้องถิ่นของปักกิ่งก็ได้เปิดทางเข้าย่านที่อยู่อาศัยภายใต้มาตรการล็อกดาวน์นะคะโดยบอกว่าอันนี้ต้องเคลียร์พื้นที่ไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินแต่ก็ไม่ได้ระบุนะคะถึงการประท้วงแต่อย่างใดค่ะแล้วก็เมื่อวันจันทร์นะคะเจ้าหน้าที่ที่เซี่ยงไฮ้ก็ได้ก่อ barrier สูงตามถนนที่เคยมีการประท้วงพร้อมกับมีกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจหนาแน่นในปักกิ่งรวมถึงรถตำรวจนะคะเรียงรายตามถนนที่เงียบสงัดในเย็นวันจันทร์ค่ะ ที่เมืองหลวงของจีนด้วยนะคะ ซึ่งก็ตรงนั้นก็เป็นสถานที่ที่ผู้ประท้วงเนี่ยรวมตัวกันในคืนก่อนหน้าค่ะ สื่อรัฐบาลก็ไม่ได้ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมประท้วงโดยตรงนะคะแต่ก็ได้ตอกย้ำถึงมาตรการโควิดเป็นศูนย์ค่ะโดยหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งรายงานเมื่อวันอาทิตย์นะคะบอกว่าเป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ให้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิผลที่สุดค่ะ ทีนี้มาล่าสุดเมื่อวันอังคารค่ะคุณผู้ชมคะคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติของจีนนะคะหรือว่า NHC ก็ได้มีการประชุมกันแล้วก็มีการ ให้ข้อมูลสรุปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการมาตรการโควิดค่ะบอกว่าจะส่งเสริมให้มีการฉีดวัคซีนในหมู่ผู้สูงอายุมากขึ้นแล้วก็รัฐบาลก็จะยังใช้ในส่วนของ Big Data เพื่อระบุตัวผู้สูงอายุที่ต้องการวัคซีนด้วยค่ะ ทีนี้มาถึงวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมวันพฤหัสแล้วเราก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วค่ะว่าหลังจากที่มีการประกาศออกมาจริงๆทั่วโลกเขาก็มองว่าอ่ะ มันก็เป็นอีกระดับนะที่รัฐบาลจีนเขา มีความพยายามมากขึ้น แล้วก็อาจจะนำไปสู่การผ่อนคลายของมาตรการล็อกดาวน์ในประเทศจีน มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดในจีน แต่ประเด็นเรื่องของความพอใจ ความไม่พอใจของประชาชนตรงนี้เนี่ยนะคะ ต้องรอติดตามกันละค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกก็ได้แต่หวังนะคะว่าจะไม่มีการปราบปรามดังเช่นที่เกิดขึ้นกับการประท้วงของนักศึกษาของจีนนะคะในปี 2532 ณ จัตุรัสเทียนอันเหมินค่ะ